สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บุญบั้งไฟตะไลล้านบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ งานยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลกครับ ขบวนแห่สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม บ้านนาขามบ้านนาขาม
โปรโมท
ลูกศิษย์ครูหลอด
ลูกศิษย์ครูหลอด
ลูกศิษย์ครูหลอด นี่ลูกศิษย์ครูหลอด นี่
ตอนนี้เรากำลัง
ลูกศิษย์ครูหลอดเสียงคำ
งานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับตะไลล้านที่บ้าน กุดหว้านะครับบ้านกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ บ่าวพักศิษยานุกี้ก็ได้มาถ่าย ทำ วิดีโอนะครับเป็นงานบุญประเพณี บุญบั้งไฟนะครับ
หนึ่งเดียวในโลก
บุญบั้งไฟตะไลล้านที่
อันนี้ขบวนเทิดพระเกียรติ ขบวนเพิ่งเริ่มนะครับ อันนี้เป็นขบวนแรกครับ เป็นขบวนเทิดพระเกียรติ ต่อไปบุญบั้งไฟไทยอีสาน ปลอดเหล้าปลอดภัย ปลอดการพนันนะครับ
การรณรงค์นะครับเนาะ ลดเลิกละนะครับเนาะ สิ่งเสพติดทุกอย่างนะครับเนาะ เยาวชนนะครับน้องๆ
หอยหวมศรัทธาบูชาพญาแถน หมู่2หมู่9หมู่13ครับ
ไม่แบ
นี่ครับบั้งไฟตะไลล้านมาแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะท่านผู้ชม ท้าวผาแดงนางไอคำครับ ท้าวผาแดงนางไอคำ มาแล้วนะครับผาแดงนางไอ ครับผาแดงนางไอ ผาแดงนางไอ ท้าวพังคี โอ้ดูท้าวพังคีนะครับ ท้าวพังคีกระลอกดอนครับ มีแต่นายพราน ยังก็ครับไปยิ่งกระหอก มาลากกระหอกดอน ครับ สินค้าชุ มชน เดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะ เดินไปดู ยังไม่เห็นขบวนฟ้อนเลยนะขบวนฟ้อนอยู่ท้ายๆ ครับ ขบวนฟ้อนอยู่ท้ายๆเดี๋ยวเราไปดูขบวนฟ้อน ขบวนฟ้อนยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราไปดูขบวนฟ้อน นี่ไปดูขบวนฟ้อนกัน อันนี้เศรษฐกิจพอเพียง นะครับผลไม้เต็มเลย อุดมสมบูรณ์ โอ้นี่ บุญบั้งไฟไทยอีสาน
มีหมานบ่
โอ้ อ้าวก็ขอครับจะมีพี่น้องเข้าจะรู้ว่าอะไร
หมานก็น่าจะลงนี้นะ หน้าเรา
นู่นไปดูขบวนฟ้อนกันนะ ขบวนฟ้อนนะท่านผู้ชม ต่อไปเป็นขบวนฟ้อนบุญบั้งไฟตะไลล้านบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ขบวนฟ้อน ขบวนฟ้อนนะครับ มีชุดเหลืองอันนี้ชุดเหลือง ผาแดงนางไอนะครับ โอท็อป สินค้าโอท็อป
ไลฟ์สดเหรอ เฮ้ยไปเลย ไปไม่ได้ นี่เอาสด
ขบวนโอท็อปนะครับ มีพวงมาลัยไม้ไผ่นะครับ ที่ถือกันอยู่ครับ นี่นะครับ พวงมาลัยไม้ไผ่ทำจากไม้ไผ่นะครับ แห่งเดียวในโลกคือที่บ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ขบวนโอท็อปพวงมาลัยไม้ไผ่นะครับ